สวัสดีครับ ก็ จะมาแนะนำอาชีพนะครับ ใน ยุคนี้นะครับ ก็คืออาชีพที่ปรึกษาทางการเงินนะครับ หรือว่าตัวแทนประกันออนไลน์นะครับ เติบโตได้ถึงขั้นเปิดสำนักงานเองนะครับ แล้วก็ ตำแหน่งขั้นต่ำนะครับ ที่เราเติบโตได้คือผู้จัดการ ทุกคนเป็นผู้จัดการได้ แล้วก็ สามารถที่จะเขาเรียกว่าเป็นผู้แนะนำการลงทุน ขั้นตอนแรกคือสอบตัวแทนผ่านแล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นน่ะถ้าเราจบปริญญาตรีเราสามารถสอบ ไอ ซี License นะครับ จะเป็นสอบครั้งที่สอง ไอ ซี License คือผู้แนะนำการลงทุนก็คือเราสามารถนอกจากขายประกัน ประกันเงินออม ประกันชีวิต ประกันสุขภาพแล้ว เราสามารถขายประกันควบการลงทุนได้นะครับ ผมกำลังจะบอกอะไร ผมกำลังจะสื่ออะไร ผมกำลังจะบอกว่าอาชีพตัวแทนประกันมันเป็นธุรกิจนะครับ เหมือนตัวแทนเครื่องสำอางตัวแทนครีมแหละ แต่มันเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนนะครับ เราสามารถค่อยๆทำ เราจะเร่งเราจะเร็วเราจะช้าแต่เราค่อยๆทำไปเรื่อยๆได้นะครับตราบนานเท่านาน เพราะมันเติบโตได้นะครับ ถ้างานประจำโอกาสเติบโตก็น้อยมากนะครับ อ่าแล้วก็ รายได้ดีนะครับ เพราะว่าสังเกตประกันเนี่ยราคาสูงแต่แต่คุ้มนะครับ ราคาสูงแต่คุ้มนะ อย่างเช่นอ่า รักษา สามล้านสิบล้านต่อปีอ่ะแต่เบี้ยปีละสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นเห็นไหมว่าราคามันสูงแต่ว่ามันก็ให้ความคุ้มครองเป็นสิบล้านเป็นสามล้านเป็นร้อยล้านนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยราคาเลยถูกไปเลยนะครับ ราคาก็เลยถูกไปเลยสามหมื่นห้าหมื่นสำหรับคนที่มีกำลังการซื้อมีเงินเขาก็ถือว่าถูกเอาเขาเอาไปดูแลตัวเองรักษาตัวเองประกันนะครับ ไม่เคยล้มไม่เคยตายไปจากโลกนี้นะครับ เติบโตตลอดแม้แต่ในช่วงภาวะโควิดนะครับโควิด สามสี่ รอบแต่อัตราการเติบโตนะครับ ธุรกิจอื่นจะจะลดลงนะครับ ธุรกิจประกันนะครับ อย่างมากก็อยู่คงที่นะครับ แต่ช่วงนี้กลับโตขึ้นด้วยซ้ำนะครับ และผมอ่าจะเชิญชวนนะครับ ก็คือ ทุกคนตอนนี้มีนักบินมีหมอมีคนจบสูงแค่ไหนก็มาทำธุรกิจประกันมาขายประกันเยอะมากนะครับ มันเป็นธุรกิจนะครับ เป็นธุรกิจที่เติบโตได้จริง ๆนะครับ อันนี้ผมให้ลูกสาวอัดวิดีโอให้นะครับ พอดีว่าขับรถไปแล้วอารมณ์ดีบรรยากาศดีนะครับ นั่งฟังเพลงแอร์เย็นๆนะครับ ก็เลยอยากจะมาเชิญชวนนะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับทำเสริมก่อนได้ครับ เสริมไปเสริมมาพอคุณเห็นโครงสร้างนะครับ รายได้มันนะครับ ก็คือค่าคอมมิชชั่นนะครับ สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้าคุณขายได้หมื่นหนึ่งคุณได้ สี่พันอ่ะ และคุณได้ทุกครั้งที่ลูกค้าชำระนะครับ เพราะประกันต้องชำระทุกปีนะครับ คุณก็ได้ทุกครั้งที่ลูกค้าชำระนะครับ ถ้ารายเดือนก็ได้ทุกเดือน รายปีก็ได้ทุกปี รายหกเดือนก็ได้ทุกหกเดือน มีลูกค้าสิบคนก็ได้สิบคน มีลูกค้าร้อยคนก็ได้ร้อยคน ไปตลอดชีวิตนะครับ โครงสร้างดีมีโบนัสทุกทุกสามเดือนมีโบนัส แล้วก็เวลาเราสร้างทีมนะครับ เราสามารถเป็นผู้จัดการได้ จะมีค่าบริหารมีอะไรอีกนะครับ สนใจติดต่อผมด่วนติดต่อผมได้นะครับ และการทำงานของผมเน้นนะครับ เน้นเลยคือผมชำนาญด้านออนไลน์นะครับ ก็คือ ใครที่เข้ามาติดต่อเพื่อเป็นตัวแทน กับบริษัทของผมที่ผมทำอยู่นะครับ ผมจะเปิดเพจให้ เปิดเพจ Facebook ให้นะครับ จะมีเพจไว้ขายเป็นของตัวเองนะครับ แล้วจะสอนวิธีการสอนเทคนิคนะครับ ให้ขายแบบไม่ต้องขาย ขายแบบไม่ต้องตื้อ ขายแบบไม่น่ารำคาญ ขายแบบไม่ต้องง้อลูกค้านะครับ ขายแบบ ของเราดีจริงอะนะครับ ขายแบบไหนขายไม่ต้องขายนะครับ แล้วก็เขาเรียกรายได้แบบ passive income เราจะเหลือเวลาคุณสามารถไปทำสวนไปทำไร่ คุณเหลือเวลา ไปทำธุรกิจอย่างอื่นอีกมากมายได้นะครับ เศรษฐกิจแบบนี้หลายธุรกิจตายนะครับ แต่ธุรกิจเราเติบโตไม่หยุดเลยนะครับ ธุรกิจประกันนะครับ ง่ายๆครับทำออนไลน์ที่บ้านได้เลยนะครับ แล้วก็ติดต่อกันเข้ามาเยอะนะครับ นะ โอเคครับ สวัสดีครับ